นี่มั่งอยู่เที่ยงไปหน้าหรอกทีนี้แหละมึงเดือดร้อนนี่ผักบอกหัวเดือดร้อนเที่ยงเนี่ยจะเมืองกับมันแหละแต่นี่นี่กันน้ำเจ็บผมนั่นชื่อพิมพ์ผารั่วไม่ต้องกลัวเปลืองดาบใกล้ออกมึงเล่ตาหวนนี้อยู่ไหนหรอผารั่วไหวเชื่อมือเที่ยงเนี่ยจะเมืองแล้วนี่ลานได้นี่ไรเติบเติบพันนี้กูเอาไปตัวเย็นเติบตายห้องมันไม่ต้องกองหน้าอยู่ล่างอะไรแล้วลูกเมียเลียตามใจมั่งแล้วพาแต่ตัวเองแล้วได้นี่ไรพันนี้มีชื่อเสียงดีเหมือนกันดีว่านี่ไรชิงเบียร์หม้อตำแย่ดีว่านี่ไรจำโลกเด็กลุยแต่มึงนี่กานี่แหละเมืองแต่แม่ทุกคนตาแกตั้งแล้วว่าถ้าแกยังมีชีวิตชีวาอยู่วันใหญ่ตกไปในเอื้อมมือนางร้อยซี่เป็นอันขาดแต่ถ้าแกตายแล้วนั่นแกไว้ช่วยแกรบแกไว้สิ้นนายรงลูกแกด้วยคราวนี้ไหนๆกับมึงนี่แล้วมึงพาแกไปขันตายเมืองกูถ้าพาแกไปไหวแกบ้านกูก็เหมือนหวาแหละ อันนางร้อยซี่ต้องมาเอาแต่อยู่ที่แกนี่ไหนๆมึงนี่แล้วกับมึงพาแกไปขันตา แล้วก็มึงแบกก็เลยกายต้องวิตื้อความตามหลัง คอยตามมากันเชี่ยงกับกูก่อนคอยตามมึงแบกเดินหน้าไปอะไรกูแบกเข้าเธอนี่แต่มึงอย่างนี้ไม่อะไรกูนี่เลยกูเรื่องไงเลยนี่ ทองไม่รู้เรื่องไรอะแล้วใครนี่แกเล่นไปหากูไปเชี่ยงก่อนนะไม่ใช่ทองเดียวอย่างนี้ไม่เรื่องไรไม่เรื่องไรทางนางซอยซี่กล่าวหาออกปักพวกแล้ว เอาแต่ตอนมึงกลับบ้านกลับจ้ะพอนางซอยซี่กลางเมืองวัดใจกับตำรวจขึ้นเต็มไหม พอขึ้นเต็มมาจับมืออะไรก่อนปักพวกพอจับไปได้แล้วก็ไม่รอบส่วนนี่ก็ข่าวให้ได้กูก่อนแต่นี่กูนี่ไม่ได้กูนี่กูแต่นี่ยังแต่มึงเพียแล้วก็กั้งระว่างขี้ออกแอบอยู่แค่นั้นเชื่อกูตาเอาแต่ต้องกลับบ้านตาแล้วไอ้เลยไอ้คอกูเหมือนนั้นหลอนกันนั้นแล้วไม่ใจได้เคยเลยกับเคยนี่กูมาตั้งป่ารุดมุมหน้านุจ้าพุทโธไอ้ได้ไอ้คอกูปนนั้นกูว่าแล้วป่ารุดนี้ขอตั้งต่อเจ้าก็ได้ เมียรบให้มาตั้งวันนี้อาจารย์ได้ปันกลัวเมียมาตู้เรื่องนี่อาบามอย่าว่าอีรำอยู่ตาป่านี่หนังก้อยที่ข้าวเมืองตำรวจออกเดินเลยมึงแม่กระต่ายทอง อาจารย์กรอจริงๆอามาแม่ทุกคนตาอาพ่อมีแบก คอยสักหน่อยนะอุ้ย ต้นแล้วแม่ผมอะไรดีละปรี แม่ทุกชาลาอยู่ตรงไหนมั่งไงเมืองพาแกไปไอ้หม้อตำแปลตะกี้ก่อนดีพาไปตาทุกชาลาอยู่แค่กันหรอกครับตานี่ตำรวจไปจ้ะนักกับพอดีอะ บัวต้องแบกไปนางสู้คนตาพี่น้องนี่บุกมาป่าไม้ เมืองตื้อกว้านแล้วลังตายตัดมาปลายประยาซา เมียไม่ตันทรงห้อยหวาน แล้วแฟนรำคาญมาเดินมารู้น้ำลายตีใจป้า ก็แวะไปก็หากิน ว่า กินรู้น้ำลายใจป้า ท่านที่เคารพ สถานที่นี้ เป็นที่อาศัยของนายแบน เมียของนายแบนตายไปเสียนานแล้วครับท่าน ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บ นายแบนก็เอาใจใส่พยายามชุบเลี้ยงลูกหญิง ซึ่งเป็นกำพร้าแม่ ชื่อว่าเด็กหญิงอารีครับท่าน เมื่ออารีโตขึ้นมา นายแบนก็ได้นำไปมอบให้กับครูที่โรงเรียน ตามชนบทเล็กๆจนกระทั่งว่า เด็กหญิงอารีจบป.4 ครับท่าน แล้วก็ได้ออกจากโรงเรียน มาช่วยเหลือกิจการงานทางบ้านให้กับพ่อ แต่เดี๋ยวนี้พ่อของอารีก็ได้ล้มตายไปซะอีกแล้ว แต่นายแบนจะตายด้วยเหตุประการใดนั้น ท่านที่เคารพ ท่านคอยรับฟังจากปากเสียงของเด็กหญิงอารีที่ร้องไห้อยู่กับนายปราบซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน เด็กหญิงอารีชอบเทวี แล้วนี่จะคว้าแต่ร้องไห้ ว่าเด็กหญิงอารีชอบเทวีแล้วนี่จะคว้าร้องไห้ พออารีมาถึงตาย และนาปลาเบ เรียไม่เตียไป พ่อก็ตายและแม่ก็ตายนี่ไร วันนี้ได้พึงเคยเสื้อใจดำได้ มันทำไมปราณี ไอ้เสื้อนินไอ้เสื้อดำแล้วมันจางทำได้มายิงพ่ออารีตาย ปล่อยเป็นปีนานะ ญาติวงปองซาก็ไม่มีอะไรไรขึ้น เลีย จะพึงใคร น่าปราบ มันเป็นกรรมอารีที่จริงๆนี่นะแม่อารีก็ตายไปที่นานแล้วอารีอยู่พอได้อาศัยพ่อเดี๋ยวนี้ไอ้เสือนินไอ้เสือดำก็ได้มายิงพ่ออารีตายไปเสียอีก อารีจะอาศัยใครน่าปราบไอ้เสือนินไอ้เสือดำมันไปไหนแล้วแต่โกนหายมันมายิงลีซะด้วยเถอะลีจะได้ตายตามพ่อลีไปค่ะเนี่ยเรียกมันเลยล่ะนี่ถ้ามันกลับมามันไม่ยิงแต่นั่นลีมันยิงนากัน ทีนี้นายังไม่ต้องการตายก็นี่ลานคิดไว้อยู่เลย จ้าปุตโตกำนักหน้าละเหลียว นี่คุณโลกันไม่ปีไม่นองไม่ปักปวกเพื่อนเลยกี่ตำเลยกำตำไม่เกรงใจนี่มันตื้อวานาไม่มีน้ำนี่ตำได้เป้จ้ะไม่ไหวแล้วและตำบลแจกมากเนียนอยู่ไม่ไหวแล้วเรียกเลยว่าตำบลแจกมากตาเรียกให้ตุกเรียกว่าตำบลแจกลูกจูนนั่นต่อตุกเพราะยิงกันลั่นวันไกลไม่มีปักไกลไม่มีปวกกำยิงเจี้ยนี่นาแม่นเกตุกยิงกันเหลืองเลยเหลืองตีดินชิบแปดหลายนี่จ้ะเรากระปูดไม่ก้าวเกยออกเกย ดินชิบแปดหลายนี่ยังก้องนาแม่นจริงๆแกได้จับจองทุกตองตามกฎหมายต่างป้าแนกตีดินในขึ้นลงลักและจันนาจูด ทำหน่อจ้อยเรียบร้อยแกเจียกาบำรุงตองตีมาตั้ง6 ปีแล้วแต่ว่าแกลืมตั้งไม่เคยแรงเลย พอเห็นว่าย่างตัดได้เจ้าจงจ้ำปืนเจตี้นายเจียวมากู้ว่าตั้งตัดปลายจวนมันตีดินมันจองไว้แล้ววะมายิกนาแม่นจ้องอ้นจ้ามอ้นนาแม่นไม่ไปแกตื้อว่าแกมีจิตแต่ไม่ไปกำใจลูกน้องมาแล้วเชื่อนี่ไหนเชื่อดำไม่มายิงเจ๊นาได้ยินปืนหนักแหลกว่าเจ้าก็ใจว่าก็ยิงนกยิงกลางพอได้ยินจ้องจ้ำนับโจรเล่นมาแล้วนะแม่นอนเก่งๆอยู่แล้ว ตีดินหลับตาบ้านเตเตก็เปิดให้มีจิตจับจองกันพี่น้องยังมาแย้งมาจริงตึงกับยิงกันตายจ้ะกำนักหน้า นี่ตำเปลือลานเดียวจบนาแม่ลงฟังกันตำเปลือยกกันโลดนะจากบ้านไกลเคียงไม่ใจไกลจูมานี่กล้ากันตังเปได้ยินปืนไหนยับมันตีแตนนะจ๊ะ นี่เราโยนาแม่ลงกว้างจ้องคนเต่านี่ตำเปลือยกโลดนะนาแม่แกอ้วนนี่เราตัวแต่เต่าจีบนี่นี่ตะไวติดไปต่อเจ้าอย่างอ้วนแรงขึ้นว่านี้เลยไม่ไหวแล้วในตำบลแจกมากอยู่ยายปุ่มลำโนไปอยู่อื่นนะเจี๊ยเตอ นี่ล่ะนี่อาใจก็อย่าลานทีนี้ได้ไปอยู่กับนากันกันนาจู้หลับวายไม่ใจหลังเกียรเลยเอาล้านวายเมื่อเรากวยวายเลื่อนแล่เด็กๆมันน่ะเลยไม่ต่อเต็มเจ้าคุณลูกไอ้พวกอันตาปานต้องขึ้นหลักมันเลื่อนแค่นี้นาตาช่วยเท้ากับใต้เต้นตาไม่ช่วยจงจ้าน ไม่ไหวแล้วและพี่น้องตำบลแจกมาก เลือกกันจะจักตีเตอ ไอ้เมือง ถ้ามึงช่วยเปลี่ยนสักทีนะ ไม่รู้เธออีกนักเลือแล้วก็ลง ไอ้เปลี่ยนไรเหลาก็ไม่รู้นู่ได้ยินเสียงคนแรงเหลนละกาน้ำอยู่นู่นมึงตายแกนอนคุณมาอันตาตองเราแหวก็ไปข้อก้าวกินสักมือได้เดินทางต่อไปลาวเพราะไปหน้ากับเมียไม่ตันตรงอ้อที่คุ้มเหนื่อยมัดแรงแล้วนี่ตายนอนคนมาอันตาตองมาตะก้าวไปสองคน เอ็มก็ไปตารู้มายังไงเจ้ารุ่นไหนเลยมาแอมแอม แอมแอม ไอ้กอบเจยแล้วมาเจ้าพุทโธนี่ตัวได้รู้กับก้อยแกได้มาไอ้ร้อยรวยร้อยเนี่ยตัวไม่รู้เลยที่นึงมาไอ้นี่ไม่รู้เลยกับเขาดิก้าวนึกว่าตัวรู้วันโจรยิงนาแม่นตายนึกว่ามาช่วยปั้งจอบนาแม่นตั้มไอ้แกพบแต่รายการวันนี้พี่ไอ้เรากับพาคนตู้ยิงสาหัสมาแล้วมาถึงแหวก็ก้าวก็สักมือมาพบเจ้าเรือนตู้ยิงอยู่แล้วลาวแม่ไอ้ไรกันพบแต่รายการวันนี้จ้างนี้ลาวความจริงไอ้ตัวความตึงปิดไว้ก็ไม่เม็ดหนังสือพิมพ์ต้องพารั่วอยู่ทีจ้างนี้ชื่อเมืองคนข้างล่างกันชื่อทองอยู่ตำบลยานมัดซี ว่าเจ้าวันนี้ต้นจันไปหน้าอยู่พอดีแค่นี้นางทรอยตี้เมียตัวโปรดพระราชาเมืองผู้ประสานยิงเมียล่วงมาเล่นลงในอ่างต้อยยัน กันนี้แม่รู้คนตาเมียล่วงก็ความช่วยเหลือ แค่นี้จ้างก็ไปพูดดีๆนี่แค่นี้มันตื้อว่ามีอิทธิพลมีอำนาจใช้อำนาจคู่แข่งพนันปันนี้จ้างกับบันดาลตูซ่ากันมาจนเจี้ยงว่าไม่รู้เป็นตายนู่นนางทรอยตี้เมียตัวโปรดพระราชาเลยเรา และนี่จังนี่มันนี่ป้าแม่ทุกคนต่างนี่มันนี่ ไปหน้าเมียแม่ต้องอ้อทีอันนี้เหนื่อยเต็มทีแล้วแวะมาไว้ก็ข้าวไว้สักมือนี่เลยได้เดินทางนี่ต่อไปลาว ก็เลยหน้าแม่นตุกยิงนั่นลี่ลุงหน้าแม่นลองตั้งแต่หัวเจ้ามันเตียงแล้วจ้างจักเล็บไม่ได้ไปจูตีนุถ้าปนันกระดิ่มกันกินข้าวผัดกันเถอะตัวได้มาไล่อ๋อจันปล่อยจังอีกกันดิไอ้ไรนี่เห็นว่าข้าวผัดไม่ใช่ข้าวผัดต้มแต่ร้านผัดคอยกินต่อพอกอร้าน ข้าวนี่แกพูดเราพุงหลังขึ้นหลับ ตายมานี่จังกันจังตายโอ่งไหมแกเจี้ยงเมียเจ้าเมืองแล้วนี่นุตายจับย่อยกาบปนี้ปิดกับไปโมโจรมาโลโจรมาโลมาเลยปลังได้จริงไก่คนแก่ไปแกงเลยมันนั้น ปลนเบียร์หม้อตำแย่ ไอ้นี่แหละจับเชื่อจำกันแกเจี้ยงเมียเจ้าเมืองแล้วนี่นุ ไอ้นี่ทำใจใจหวานเลยกูแล้วแล้วคนปันนี้กูไม่จูเตี้ยงแล้วไหม เตี้ยงแกตาแกเจี้ยงเมียเจ้าเมืองแล้วนี่นุ ไอ้นึกเหลืองนั่นแหละเจี้ยวนี่ แล้วนี่ตัวนี้ชื่อไรอย่าเบาเบาหน้ามือ จ้านชื่อปลาอ๋อชื่อปลาก้าวลัก เอ๊ะที่หน้าไหนมือปลาไปปังกันไม่ปลาหลุมไม่มือ ทำใจแกว่าปลื้อนี่กูไม่เตี้ยงนะ เตี้ยงแกตาแกเจี้ยงเนี่ยเจ้าเมืองแล้วนี่นุ ไอ้นึกเหลืองนั่นแหละเจี้ยวนี่ ลั่นลีค่ะ ไปยกมือไหว้ตาลานก็ความช่วยเหลือคนปันเนียนตาช่วยก็เลยช่วยจริงเลยล่ะเนอะ ไม่หน้ามือหลังมือไม่จือจับจุดจริตในหลักจ้าหาแกมอเกตนุก ใจนี่ไปไหนก็ตามใจและเราคนไม่ปีไม่นองล่ะเนอะไปก็ความช่วยเหลือแกช่วยเอาจบหน้าแม่นคว้างจักเดียวตาลานไปตาลานลียกมือไหว้ก็ความช่วยเหลือค่ะแล้วอาลีจะดีใจพี่น้องนะยับเข้าไปไกล นั่งลงไว้คุณนาไว้คุณปลานี ญาติวังปองฟ้าแล้วไม่มีช่วยฟังศพพอของลี ก่อนที่นาจะไป นะคะ อารีไม่มีพี่อารีไม่มีน้อง อารีเกิดมาหัวเดียวแต่เฉพาะอารีเท่านี้ คุณนาจ๋าจะไปไหนก็ตามแต่กรุณาช่วยเหลือขวางศพพ่ออารีก่อนนะคะคุณนาแล้วอารีจะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ไอ้ไรแกพบห้ามหน้าทำตะพี่ เราก็เที่ยวแบกคนทุกยิงเจ็บสาหัสมาช่วยคว้างคนที่เขายิงตายแล้วลาวเอาเลยล่ะนี่นาตึงฮะว่ามีคดีสำคัญติดตัวนี่อยู่กับจริงแต่ว่าก้อนตีไปไหนยังต้องช่วยคว้างเขาไปล่ารีก่อนแต่นายตามสักคำที่ล่ารีว่านาแม่นพอล่ารีทุกยิงเหลืองเลย ป้าปนันนายจ้าเราเองนี่ว่าล่าลีมันอย่างเด็กมันรู้ไม่ตวนตีกระตัวเราแหละที่บ้านนาเมื่อพันปลือถูกยิงเหลืองตีดินชวนเนียนแปลง1.8 ลาย กันนี่จ้านเป็นคนรู้ดีนะว่านาแม่นเป็นผู้จับจองคนก่อยๆทั้งหมดการนี้ต่างประเทศที่ดินในขึ้นจันนาจูเดี๋ยวลุงลักให้ตำหนอจ้อเรียบร้อย แกกระเจี๊ยขาบำรุงตรงตีมา6 ปีแล้วการนี้แหละแกลืมตั้งไม่ก่อยแรงเลยจะคนมึงไม่จ้าพอย่างตัดได้เจ้าจ้องจ้ำปืนเจตี้นายเจียวหน่วยพวกนายตุนมันมากู้นาแมนว่าตั้งตัดไล่ชวนมันที่ดินมันจองไว้คนแล้วว่ามายิกนาแมนจ้องงนจ้ามน ไอ้นาแมนแกตื้อว่ามีจิตแกไม่ไปทำไมไปมันใจลูกน้องมาแล้วเชื่อนิ่มในเชื่อดำมายิงเจ้ายิงเอาที่ดินชวนละ นี่ตำบลนี้ตำบลอะไรก็เรียกอะตำบลแจกมากนี่ตำบลแจกมากนี่ตาเคยต่อการเอาที่ดินเคยแล้วก็ยิงเจ้ากล้องกันตั้งเพปันนั้นแล้วก็เตือนนะเอิญเป็นปลาเจ้านี่เคยรวยแต่เปือนกำคนนั้นหนาเปือนมาปันนั้นแล้วยิงงมกนะที่ดินชวนแม่กูไม่รู้ตายห้องที่มาจ้องไว้สักแปลงไว้เจียงหัวพวกอิทธิพลอื่นที่แม่ตายห้องในจ้องไว้สักรอยลายอยากแม่มาเจียงไอ้พวกนี้อะไรห้ามสักทีไอ้โม่ยิงเผื่อเราที่ดินยิงอะไรมานั่นแกพูดเจียงแกเจียงจริงแล้วอย่าว่าแต่คนปันนี้แต่เมียเจ้าเมืองนู้นก็แกเจียงไอ้นึกเรื่องนั้นแหละเจียง นี่มันปันนี่ไอ้ล่างนี่นะตำบลนี้ก็อยู่กันแบบนี้ ก็อยู่กันอย่างนี้แหละใครไม่มีพรรคพวกใครไม่มีพี่น้องก็มันต้องยิงเสียทั้งนั้นนี่อารีเสียใจที่มันมายิงพ่ออารีพ่ออารีไม่มีความผิดอะไรเลย ยิงเสียเปล่าๆนี่ถ้าหากว่าอารีมีพรรคมีพวกทั้งที่อารีเป็นผู้หญิงอารีจะออกเป็นเสือล้างแค้นมันตามฆ่าไอ้เสือนิลในเสือดำและเศรษฐีไหนเชียวแต่นี้อารีเสียดายไม่มีพรรคพวก อารีมีพรรคพวกรีตามฆ่าล้างแค้นมัน นี่ตาล้านรีได้พรรคพวกสำคัญล้านรีสู้กับคนล้านรีอารีสู้ค่ะ ล้านรีจริงล้านรีนะอารีจริงค่ะกูยับพอปานนาทำกับเราอีกต่อเพราะว่าแล้วคนเรากับพอได้นี่เมื่อดินพอว่างมูดเรื่องมาขึ้นเพอเนี่ยกูย้ายความร่วมมือกับล้านรีเลยดิไอ้ห้องกูมันต้องจ้าลาวอันเด็กคนนี้ยังตายไปดิถ้ามึงอย่าปรำนักเลงตายมึงแต่เรื่องนั้นร้อยซี่ก็ไม่รู้นักน้อยนูนักน้อยหน่อยนูก็จับได้กำปลานว่าปะนะก็ตัดสินร่างใจคออยู่แล้วนี่กันนี่เรื่องอื่นเราทำมันไม่ใช่ก็เอาได้แล้วต้องตัดฟรีนี่ก็ตัดสินเรื่องเดียวแต่นักร้อยซี่แล้วกำปลานแล้วกั้งเปรตได้แล้วหรอกถ้ากันไม่ทำมาก็มันไม่ร้อนตัวเองแล้วก็ว่าแล้วนี่คนเรากันพอได้นี่มันดินพอว่างมู่นี่มาขึ้นเพอ ถ้าปนักจัดการมาดอก ช่วยกว้างครับหน้าแม่นายลาอีกเดียวหามาได้มาตาหาไฟลาอีออกมาแล้วช่วยห้ามกันตา แล้วห้ามซับเป็นไหนพี่น้องนะไม่รอรัง ป้ามากว้างไว้ไกลไกล ว่านั้นละใจแก เด็กยิ่งอารีนีรามนใครจะดูแม่สู้คนตา แม่ทราบว่าราชินี ร่างกายอย่างไร เมืองประจำนำพา แล้วเที่ยวเรีย จะมาตึง วันนี้ประจำแล้วนำพานี้เดียวก็มาตึงแต่ไรกึ่งจะลมตาย วันนี้วายตัดใจ หน้าเมืองเมื่อราชินีไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีเปลืองจะนอนอยู่มัน ไม่ใช่ไม่มีตัวคือไม่มีชีวิตแกตายแล้ว ก็ตายไปตั้งนานแล้ว ตัวแข็งแล้ว และท้องแบกอยู่พลือแกไม่รู้ไม่ทราบ กะซ่าตายเหมือนเลยที่กูให้มึงเปลี่ยนนั่นแหละว่าไม่รู้เฉยนักจานว่าลุงว่าลุงแปลกตายติดบ้านายจ้องจอบมันเหนียวรายการยิ่งเป๊ะตอนนี้ก็จัดการกว้างเหลาและกว้างเกี่ยงเกี่ยงจบหน้าแม่นไว้นั้นในกะเจตี้มันนี่เอาแล้วตีชวนแปลงนี้เราเอาต่ำเปลวเจ้าก่อนซึ่งมันก็ไม่ต้องโอหลอกไม่ยิงพวกเราเอาตีดินชวนตอนมันมาตัดยางคอยแล่ตาปี้ลอกลุดเลย แม่บาวันพูดกูน้ำตาย่อยแทกไต คำพูดนี้แต่คนยิ่งก็ไม่เคยพูดเพื่อนยิ่งว่าตีดินชวนข่าวไอ้พี่ลอยลุด แม่ และตัวโซ่เคยมั่งไม่เอาบางน้ามือ จ้างอย่าว่าแต่หลบเปือนเดี๋ยวแต่มีแกแลมกลมๆกันจะไม่จูตื้ออยู่นุใช่ล่ะ กลัวมีมามือเราเลยอะไรแกกล้านั่นอย่าว่าแต่มีแลมกลมๆแต่ก้าวนี่ โป้งมันเย็นเลยจันคอยกินต่อเจ้าลง ใช่อะ นั่งรอนไม่จูเปิบกลัวเล็บลุด มันกล้าขาดบางหน้ามือนี่ตายห้องไปนี่นี่จะทำยังไงต่อไปล่ะคะคุณนะ ว่างแล้วและล่ะนี่เราก็มดพลาไปสักเรื่องกันกันนี่ ให้ความร่วมมือกับล่านนี่ตามก้าล่างแค่ไหนเสื้อนี่ไหนเสื้อดำไม่ผมเซ็ตตี้ไหนเฉียวอย่าผมปลาไปรับเรียกโอ้ยเมื่อมันน่ามาห้องแล้วตั้งใจแกว่าปลือกูไม่เตี้ยง เตี้ยงแกตาแกเจี้ยงเนี่ยเจ้าเมืองแล้วนี่นุ ไอ้นึกเรื่องนั้นแล้วเจี้ยว เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะคุณนะ เอาแบบไหนกันตามล่างอีกทีละ ศพราชินีไม่ควรจะแขวงเพราะท่านผู้มีเกียรติควรจะก่ออนุสาวรีย์และก็เอาศพบรรจุสลักชื่อเอาไว้ใครมาเห็นก็จะได้รู้ว่าศพราชินีเราทำเพื่ออนุสรณ์ ตามล่ามนี่คิดนากันลงเห็นแล้วความช่วยห้ามตามปนัน แต่ว่าเล่เบียร์ตักบาหน้ามาได้สืออิฐถือปูนเลย ก็หนูเจ้าว่านี่มันจะมา จ้างไว้หมู่หน้ามั่งก็เหมือนว่าตั้งเลื่อนคิดว่ากักยีบ้าจะกันก็ไม่มีนี่อย่าแลกเรื่องหมู่หน้าตัวแล้วก้าวว่าเย็นก็กินต่อเจ้าดีว่าเดี๋ยวตานี้ก็คนเล่ที่แก้คนที่รู้อย่างมั่งท่าติดเตามามั่ง ไม่เลยปึ๊ดมันกันเหรอ โอ้ช่อยคอเส้นเติบนานต้องกระแพงไงแล้วจะไม่นี่โอ้ช่อยคอนี้ไปขายซื้ออิฐถือปูนโอ้นี่เลี้ยงต้นตระกูล ล่างนี่เก็บไว้ล่างอีนาเลี้ยงต้นตระกูลเนี่ยเป็นประโยชน์ของเราอย่างสูงลิบทีเดียวล่างอีเดี๋ยวนาคอยอธิบายให้ฟังจัดการเรื่องเงินก่อน เบาหน้ามือเอาช่อยคอไปขายตัวแล้วก็ถืออิฐถือปูนมากัน จานเรียบร้อยจันใกล้นะถืออิฐถือปูนมาอนุเจ้าวาลีจันคอยเองจันนายจางกุ้ยมือปลานี้แต่จันตำเร็วเรื่องว่าจบเลยตัวคอยเล่ตา นั่นตำผู้ได้เราตายเจยป่าซอยคอพลเลยจันแม่กูตามเจียงนี่ก็อีจูป่าปนก็ไม่รู้แต่กว้างแกแล้วว่าเจียงเนี่ยเจ้าเมืองเหลวนี่แต่สาวเราเจียวเยอะ นี่พ้นประโยชน์ของเรียนตนตระกูลลันรีนะลันรีจำไว้สำคัญประโยชน์ยังไงล่ะคะคุณนะประโยชน์ไรเหรอนี่ลันรีคิดได้ดีแต่เรียนตนตระกูลนี้เราเก็บไว้กับตัวเราเสมอข้านี้เมื่อเราโกรธเคยเกลียดเคยผู้ที่พยาบาทขาดรายกับเรามาก่อนเรากวาดล้างให้เกลียงแต่ ข้านี้เราเก็บรับราชินีไว้เรียบร้อยถ้ารักชื่อไว้ด้วย ข้านี้เราก็รอควางข้าว เมื่อสิ้นลาลงได้พระป้าปนาก็เป็นกษัตริย์มาเลยเพราะราชินีจะตั้งในวัดรบนี้ช่วยเก็บไว้ลูกแกด้วย พอสิ้นนรงค์และสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์มีอำนาจเหนือกว่าคนทั้งหลายเราก็พาเลี้ยงตนตระกูลไปถวายและเล่าเรื่องให้ฟังแล้วเชิญให้พระองค์เสด็จมาทอดพระเนตรศพราชินีกันนี้ความดีความชอบนี่ล่ะนี่กี่เรื่องกี่เรื่องที่เราทำลงไปยกของชาติต่อที่นรงค์เป็นกษัตริย์ ล้านต้องรอตาดาบหน้าเรา กูแหล่เมืองไอ้หญิงจานเข้าเพื่อนนี่อโรวาปันนีเพื่อนอปนู เราเรียกอากมาตั้งปารุดในมุมนั้น อามาตู้เรืองกับเขาเปล่า ไอ้ทองนี่ก็ลงไม่ลึก นี่มีกูไล่เชื่อพุทธเด่นปล้อแล้วเนี่ยทองมึงไล่หมูช่างอย่างไม่มุยมุยกันมั่งที ไม่ได้แตกเลือดจริงไงหมูช่างทองนี่พอติ อย่าว่างี้เตี้ยงกันอยู่ตาหนูเจ้ามาลีเจ็ดแล้วลูก ก็ว่าตรงหน้าปาหน้ามือเกี่ยงเกี่ยงกับจบหน้าแม่นนู่นแหละเอาจบมาใจได้ใจนำไปเอาละที่ช่วยกันละกันละที่ ว่าห้ามศพราชินีพี่น้องนี่มีความหมาย บรรจุไว้ในโลกสวารีและน้องนั้นมีแฟน มันจูเสแก้วตาอยู่ป่าปานและพระคลานมุนลือ สลักชื่อราชินี เมื่อใครเห็นจะได้รู้ ว่าเป็นอนุสรณ์ เมื่อใครเห็นจะได้รู้แล้วเป็นอนุสรณ์นี่ลายมือของมัน เจ้ารีชมสี สำเร็จแล้วคุณนะเรียบร้อยแล้วล่ะนี่ค่ะ อันนี้จ้าแดงว่าล่านนี่กับกว้างเขาพอเรียบร้อยนากำมดพาราที่กองง่วงราชินีเพราะบรรจุแล้วกันเรียบร้อยแล้วการนี้ต่อไปหน้าออกเดินทางลางแขนในล้านลี นาให้ความร่วมมือเต็มเปรียบ นี่ตกลงล้านลีเอาเป็นโจรเลยล้านค่ะ ตาปันนันกานายไปเอาปืนในจักบอกปืนนาปบเอายิ้มเล่และกล่าวจะไม่ญี่ปุ่นขึ้นเมืองต้อยปืนจะนิดยิงเร็วและแล้วได้ลูกจู้หน่วยจ้องจอบหนังเรือ นายไปเอาหมายล้านนะล้านนะก็ขอบคุณนะ เรียบร้อยหนังตากลางตลาดเอาตลาดคิดว่าล้านกวิดเอาไว้กุ้ยมือแหน่มันจับว่างแล้วล่ะเนอะค่ะแต่แรกนาไว้อยู่ยายปุ่มลำโนไปอยู่อื่นแต่กะล้านเป็นโจรอยู่แก่นี่นาก็ไม่ไปไหนแล้วกว่างก้าวแล่ถ้าเคยแลนแกนาช่วยยิงให้กันเลยล่ะนะค่ะว่ากันเลยเมานะ เรียบร้อยตะบันตะบันนะเมื่อไปอุ้งข้าววันเย็นก็กินต่อเช้าแล้วตัว ตั้งใจแกว่าปลื้อกูไม่เตี้ยงเตี้ยงแกตาแกเจียงเมียเจ้าเมืองแล้วนี่นุก ไอ้นึกเรื่องนั้นแหละเจียว ว่ายอดยิงนี่เจ้าไปยิงกุยมือนางแน่พระเบอร์จับวาง แล้วนี่เมือนยางไหม สำเร็จแล้วแก้วตาได้อะไรจิตตามกายคนไร ไอ้พอไอ้แก่นใจ แล้วอำครบกราบลาศพนี้พระบิดาให้วิญญาณตามรักษาหน้าพ่ออย่าไปไหน กราบลาศพราชินีที่สุดใจให้วิญญาณแม่ไปช่วยคุ้มครองป้องกัน มาแต่นะคุณนะสำเร็จแล้ว นี่คนมาล้านรีมีความหมายลึกลับตรงนี้นี่ก็เรียกว่าลูกกตัญญูกตเวทีไม่ได้ลืมบุญคุณพ่อแม่ที่ออกเป็นโจรก็เนื่องจากความแค้นใจความจำใจเพื่อนยิงพ่อที่ดินการนี้ก้อนแต่ออกเดินทางก็เนื่องจากความแค้นใจความจำใจเพื่อนยิงพ่อที่ดินการนี้ก้อนแต่ออกเดินทางไปล้างแค้นกราบศพพ่อและดวงวิญญาณช่วยตามรักษากราบศพราชินีให้วิญญาณช่วยป้องกันคนเมื่อพันนี้เมื่อล้างรีแบบนี้รับรองว่าปลอดภัยตลอดชีวิตหากไปล้างรีไม่ต้องข่าวทีแล้วคุณนะมีเครื่องมืออะไรสำหรับตัวล่ะของนาไม่ต้องไปรู้ว่าเมียเอวไปทำไมแล้วจะไปสู้ปืนได้ยังไงเราปืนน่ะมีความหมายอะไรล่ะนี่ ยิงให้กลางลูกจะกันยังไม่ถูกกันยังถูกไปแล้วไม่ถูกกันลุยไอ้ความนี่แน่ยิงว่าแน่คำว่ากลางลูกคำว่าไม่ถูกคำว่าไม่ถูกไม่มีนี่เพราะช่วยดำเชี่ยงนี่ไม่ต้องกลัวละเอียไปค่ะ นี่นายตั้มสักคำว่าล้านรีจะจริงขนาดไหนไปดูดีนะว่ารีจะจริงสักแค่ไหนทั้งที่อารีเป็นผู้หญิงอารีจริงค่ะนาก็จริงจังละเนอะ นาตื้อมาตียังว่าเกิดมาเป็นชายยัดผมกันลางขี้มืออย่างตู้ลูกไก่อยู่นะนาไม่กลัวเขาอีกอ่ะ นาจริงปะนะ อารีก็จริง จริงตลาดจริงทางลางไม่ตู้ให้หย่อนเลย มาที่คุณนาติดตามไอ้เสือนี่ในเสือดำเอาก่อน พอไปเสือนี่เสือดำลั่นนี่ว่าหรืออารียิงเลยค่ะพอลั่นยิงลมควักนาสิ้นคอยเมื่อข้างตกข้างหลังเอาไปพอว่าในลูกยากะโหลกที่ตาป้าต้องสีคุยน้ำมันสมองออกใช้ข้าวมากขึ้น ทำประจานหน้าเลยเอากันอย่างนั้นว่าจริงไปหน้าลั่นนี่อารีก็จริงนาก็จริงอารีก็จริงนาก็จริงไปลั่นนี่เป๊ะ กูเล่จานก้าวปืน อารวะปันนี้เพื่อนอปันนู อารเสียอากเมียบังคับไอ้ตั้งอามารุดในมุมหน้า อามาตู้เหลืองเปล่าๆแล้วเชื่อยัดแม่มันให้รำคำคลิปหรอวารีกามาพี่น้องนี่จะกาลังเกล พอจำได้แล้วไม่แม่นิ้วว่าแว่นตามายังไม่เจอไอ้นินกับไอ้ดำที่มันทำไม่ได้แล้วข้างขา เลย นายไว้ตีก่อน ว่าไว้ตีก่อนแล้วจะกลางกา ลี